พบกันอีกคลิปนะครับสำหรับวันนี้ ผมก็ มีพระ ดีๆมาแนะนำเล่าสู่กันฟังนะครับ ต้องออกตัวกันก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญหลวงพ่อกวยโดยตรง และผมไม่ใช่ นักอธิบายมืออาชีพผมก็เป็นแค่คนธรรมดานะครับที่อยากจะมีอะไรก็พูดคุยแบ่งปันกัน ตามความรู้และประสบการณ์ที่ตัวเอง ได้เคยประสบมานะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับมาแนะนำเนาะมาเล่าเกี่ยวกับหลวงพ่อกวยนะครับซึ่ง ต้องยอมรับเลยว่าตอนนี้ อะไรก็หลวงพ่อกวยไว้ก่อนนะครับมาแรงมากนะครับ ผมก็วิเคราะห์ไว้แล้วว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับ พระ ทุกองค์ทุกอย่างที่ท่านสร้างไว้นะครับอนาคตเนี่ย จะหายากมากนะครับจะหายาก และในทางกลับกันนะครับก็จะ ยังมีส่วนหนึ่งที่คนยัง ไม่เข้าใจนะครับยังไม่รู้ว่าหลวงพ่อกวย พระต่างๆของหลวงพ่อกวยเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ วันนี้ก็มาคุยกันเลยนะครับเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ ท่านที่กำลังศึกษานะครับท่านที่กำลัง อยากจะศึกษาหลวงพ่อกวยเป็นยังไงนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับนี่แหละครับพิมพ์อกใหญ่พิมพ์หลวง พระสมเด็จแหวกม่าน นะครับของหลวงพ่อกวย เราจะเคยได้ยินบ่อยที่สุดก็คือ อกใหญ่นะครับก็คือพิมพ์นี้นะครับที่ มีหลายท่านนะครับทำคลิปออกมาแนะนำ ก็ได้ความรู้ดีอย่างมากเลยนะครับ เพียงแต่ว่าผมเองก็เสริมมานิดนึงนะครับคือท่านก็อธิบายดีแล้วนะครับผมก็เสริมในสิ่งที่ยังขาดหายบ้าง นะครับตามประสบการณ์และมุมมองของผมนะครับ หลวงพ่อกวยท่านจริงๆแล้วมันมีอยู่6พิมพ์นะครับในตระกูลของแหวกม่าน แต่จริงๆแล้วนะครับอาจจะเยอะกว่านั้นนะแต่ว่าประวัติต่างๆที่รวบรวมกันมาได้ตามหนังสือที่เราเชื่อถือได้เนี่ย ยังมีเท่านี้อยู่นะครับ อกใหญ่นะครับตัวที่2ก็คือ ข้างเม็ดนะครับข้างเม็ดนะครับหน้าใหญ่ก็คือบริเวณหน้าท่านนี่จะใหญ่ อีกองค์หนึ่งนะครับก็คือข้างเม็ดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าหน้าจะเล็กตามชื่อนะครับหน้าใหญ่หน้าเล็กแกะคนละครั้งคนละบล็อกนะครับ และต่อมาก็มีข้างเม็ดเช่นกันนะครับมีรัศมี นะครับซึ่งพิมพ์จะไม่เหมือนกันนะระหว่างข้างเม็ด2อันนี้นะครับ ข้างเม็ด ก็ต้องดูกันนะครับว่าจะเป็นเม็ดแบบไหนเนาะนะครับจะไม่เหมือนกันนะอันนี้จะมี ตรงนี้นะครับจะมีตรง ไอ้ที่ว่าพิมพ์หน้าใหญ่เนี่ยจะมีเม็ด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 อยู่ตรงฐานนะครับส่วนตัวนี้ไม่มีเห็นไหมครับ และอีกพิมพ์หนึ่งก็คือข้างเม็ดเช่นกันนะครับแต่ไม่มีรัศมีบริเวณนี้ นะครับ อีกตัวนึงก็คือข้างเรียบแต่มีรัศมี เผื่อนะครับเผื่อเราเดินไปเห็นนะครับไปตาม ตลาดพระหรือไปตามบ้านคนคนเฒ่าคนแก่ที่ท่าน มีแล้วท่านก็ใส่กล่องกระป๋องกระป๋องเก็บไว้นะครับไม่ได้เปิดดูเผื่อเราไปเห็นนะครับ เห็นประมาณนี้นะครับก็ พิจารณาไว้ก่อนนะครับดูให้ติดตาไว้เนาะนะครับ เรายังไม่เห็นองค์จริงก็ช่าง เพียงแต่ว่าเราดูรูปหนังสือไว้นะครับอย่างน้อยๆก็เป็น แนวทางให้เราได้ไปศึกษากันนะครับ พระหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับที่ผมจะมาอธิบายวันนี้นะครับ เป็นพิมพ์ แหวกม่านอกใหญ่นะครับเป็นพิมพ์นิยมเลยนะครับซึ่ง พระที่ สร้างอยู่ในช่วงนี้ก็คือประมาณปี 2,500 ลงไปนะครับ 2,500 แต่ 2,490 เท่าไหร่จนถึง 2,500 อยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ประมาณนี้ ท่านสร้างไว้นะครับ ซึ่ง เป็นพระที่เป็นเพชรน้ำเอกของหลวงพ่อกวยนะครับเพราะท่านบรรจง ที่จะสร้างพระรุ่นนี้ขึ้นมาเนี่ย เพื่อท่านมองเห็นปัญหานะครับหลังนั้นช่วงนั้นเป็นหลังอยู่ในช่วงของยุคสงครามโลกแล้วก็หลังๆนะครับหลังสงครามโลกครั้งที่2ช่วงนั้นนะครับผมข้าวยากหมากแพงประชาชน พุทธศาสนิกชนที่อยู่ใกล้วัดก็แต่ละคนก็ลำบากนะครับก็ไม่ได้มีเงินมีทองอะไรมากมาย แต่ก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจนะครับมีศรัทธาในพุทธศาสนาใส่บาตรให้กับพระสงฆ์องค์เณรที่อยู่ในวัดเลี้ยงดูกันมานะครับตามอัตภาพ ตามมีตามเกิดนะครับผม หลวงพ่อกวยท่านก็คงจะมองเห็นจุดนี้ก็เลยสร้างพระรุ่นนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะให้ญาติโยมนะครับผมญาติโยม ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านเนี่ยได้เอาไปใช้ หวังว่านะครับท่านมีความมีปรารภและมี เป้าหมายก็คือศิษย์เอาไปใช้แล้วนะครับผมจะเกิดความร่ำรวยขึ้นมาภายหลังนะครับมีร่ำรวยนะครับผมการทำมาค้าขายขึ้นใครที่รับหน้าที่นะครับมีหน้าที่การงานก็จะเลื่อนขั้นใครที่มีปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามารุมเร้า หากมีพระสมเด็จหลวงพ่อกวยพิมพ์แหวกม่านพิมพ์นี้นะครับ หากเราผสมกับศรัทธาอย่างเชื่อมั่นแล้วนะครับ ปาฏิหาริย์และสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านเนี่ย มันจะเกิดพลิกแบบเราพลิกฝ่ามือนะครับเหมือนกับแหวกม่านแหวกฟ้ามานะครับผมปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มันคลาคาซังเนี่ยจะถูกขจัดไปหมด แต่ว่านะครับเราก็ต้องเป็นคนดีด้วยนะมีศีลห้าด้วยนะครับแล้วก็มีความเชื่อมั่นศรัทธาในหลวงพ่อกวยเป็นทุนนะครับไม่ใช่ว่า ไม่มีความเชื่อนะครับแต่เอามาแขวนเล่นโกโก้แต่อธิษฐานพูดโดยไม่ได้ตั้งใจอันนั้นมันก็ไม่สำลิดผลนะครับ ต้องขอย้ำนะครับว่าเป็นคนดีและมีความศรัทธา แล้วปาฏิหาริย์หรือสิ่งที่เราขอจะเกิดขึ้น นะครับ มวลสารที่ท่านสร้างเนี่ยก็คือหลักๆก็จะเป็นดินนะครับ โครงสร้างนะครับผมก็คือเหมือนปูนซีเมนต์นะเนาะนะครับโครงสร้างอาคารพาณิชย์เราเนี่ยหลักๆเนี่ยนะก็คือปูนนะครับผมปูนแล้วก็มีอะไรอีกมีทรายนะครับมีกรวดว่ากันไปนะครับตามสัดส่วนอันนี้ก็เช่นกันองค์พระก็ มวลหลักก็คือเป็นดินนะครับดินนี้เป็นดินที่กรองได้ละเอียดมากๆนะครับไม่มีเม็ดทรายแบบเม็ดหินกระโดดสักนิดเลยนะครับ หากท่านดูองค์จริงแล้วจะรู้เลยว่าโอ้โหแบบไม่มีเม็ดหยาบๆให้ดูเลย นะครับ ผมว่า นางพญานาง ไม่ใช่นางพญาครับผมพระผงสุพรรณเนี่ย อะไรอย่างนั้นนะครับประมาณนั้นแน่นๆนะครับแน่นๆเหมือนกัน นะครับ อันนี้เบื้องต้นที่เราจะต้องศึกษาก็คือศึกษาประวัตินะครับก็อย่างที่ผมบอกว่าสร้างประมาณปี 2500 ท่านได้เข้าไปในป่านะครับ เพื่อเข้าไปหามวลสารเนี่ยตามตำนานเก่าว่าก็คือท่านเข้าไปเนี่ยไปกับพรานนะครับที่ ก็พรานแล้วก็มีความรู้ความสามารถในเรื่องป่าอยู่แล้ว พอเข้าไปถึงป่าได้ที่ตามที่ท่าน บริกรรมตามที่ท่านเห็นในนิมิตท่านนั่นแหละนะครับแล้วท่านก็จะให้พรานเนี่ย ตั้งห้างขึ้นมานะครับเป็นห้าง แล้วก็ จากนั้นท่านก็จะเอาผ้ามาเสกเอามาเสี่ยงทาย โยนผ้าขึ้นไปนะครับสูงเท่าไหร่นะครับสูงเท่าไหร่แต่ท่านก็จะจำไว้แล้วก็จะให้ตั้งพานบายศรีความสูงเท่ากับที่ท่านตำวางตรงนั้นไว้หนึ่งในนั้นนะครับท่านก็จะมีขันหินขันนะครับขันน้ำ นะครับแต่ท่านก็จะมี บริกรรมคาถาตามที่ท่านสูตรของท่านมาเรียนมานะครับ ท่านจะ เสกตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับไปจนถึงไม่ถึงประมาณ 11 นาฬิกาไม่เกินนี้ นะครับทุกวันทุกวันก็คือมีแต่ขึ้นกับขึ้น ท่านจะไม่ให้ถึงเที่ยงเพราะเที่ยงมันก็คือว่าจุดสูงสุดแล้วนะครับก็คือมันจะลงละ ตามเลิกผานาทีตามโหราศาสตร์นะครับ จากนั้น ท่านก็จะทำอยู่อย่างเงี้ย จนกว่านะครับที่ท่านมาดูแล้วจะมีขนนก มาตกหล่นอยู่ในขันน้ำอันนี้ นั่นแสดงว่านกกาละเวกนะครับนกกาละเวกซึ่งเป็นนกที่มีเสียงไพเราะมากๆนะครับไพเราะผมก็ไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นตัวจริงนะครับนกกาละเวกได้ยินแต่ในตำนาน แสดงว่า มาจริงนะครับท่านมาโปรด แล้วท่านก็จะเอา หลวงปู่ก็จะเอาขนนกนั่นแหละครับขนนกกาละเวกเนี่ย มาผสมกับมวลสารของพระสมเด็จองค์นี้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ยากมากนะครับแล้วก็จะมีพวก แร่ศักดิ์สิทธิ์นะครับแร่ศักดิ์สิทธิ์ว่านศักดิ์สิทธิ์ดอกไม้อะไรที่เป็นส่วนผสมมงคลทั้งหลายนะครับรวมทั้งเป็น ผงพุทธคุณนะครับผงของส่วนผสมของสมเด็จวัดระฆังก็อยู่ในนี้ด้วย ดังนั้นนะครับเรียกได้ว่าผมน่าจะเรียกว่า เกิน 3 in 1 นะครับก็มี มวลสารมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในพระรุ่นนี้นะครับอย่างมากมาย ดังนั้นนะครับ จึงเป็นที่เสาะแสวงหากับ คนที่ เป็นศิษย์นะครับคนที่เขารู้กันในยุคสมัยนั้นนะครับอยากได้นักอยากได้ด่านะครับเพราะว่าท่านไม่ได้แจกแบบ เป็นงานนะเป็นไม่ได้แจกเป็นงานเป็นการนะครับ ท่านก็จะดูเป็นคนคนไหนที่มาแล้วนะครับมาแล้วเดือดร้อนมาหาท่านท่านก็จะให้ตามเป็นคนๆไปนะครับไม่ใช่ว่ามา100คนจะได้100คนนะครับไม่ใช่ ท่านจะดูเป็นรายบุคคลไปดังนั้นพระ จึงหาน้อยนะครับไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับไม่ได้เยอะนะครับไม่ใช่แบบเกลื่อนตลาดนะครับไม่ใช่ นะครับ เรียกได้ว่ามีน้อยมากๆแต่จะมีน้อยเท่าไหร่ไม่มีใครรู้นะครับแม้กระทั่งศิษย์ก้นกุฏิก็ไม่รู้เพราะว่าหลวงพ่อท่านไม่ได้จดบันทึกไว้ เราต้องนึกถึงความเข้าใจนะครับว่าสมัยนั้นท่านอยู่ในวัดบ้านแขเนาะแล้วก็มีคนเดินมาหาท่านนะครับเดินมาจากทั่วสารทิศนะมาสักมาอะไรบ้างบางคนก็มาให้รดน้ำมนต์บางคนก็มาให้ไล่ผีบางคนก็มาสักลายนะครับบางคนก็มาขอข้าวกินอะไร คือมาหลากหลายมากนะครับ ดังนั้น คนสมัยนั้นใครจะรู้นะครับว่าหลวงพ่อกวยเนี่ย จะมาโด่งดังมากในยุคสมัยนี้ เราลองนึกภาพดูนะครับเราเอาไม่ต้องอะไรมากเราอยู่วัดเราตอนเนี้ย แล้วเราจะรู้ยังไงว่าพระที่เรากำลังศรัทธากำลังไปหาไหว้ท่านเนี่ยอีก 20-30 ปีข้างหน้าอีก50 ปีข้างหน้าเนี่ย จะเป็นพระเกจิที่โด่งดัง ก็ไม่มีใครรู้นะครับก็ไม่มีใครจดบันทึกหรอก ก็เช่นกันนะครับพระที่ท่านมีเนี่ยก็ไม่ได้จดบันทึกขนาดนั้น นะครับ คนในสมัยนั้นก็อยู่ในช่วงของปี 2500 ก็เป็นรอยต่อของป.4 กับป.6 คนก็เป็นหนังสือบ้างไม่เป็นหนังสือบ้างนะครับมันไม่เหมือนสมัยนี้นะครับ โอเค สีนะครับสีที่ผมเห็นก็จะมีเฉดสีอยู่ก็คือจะมีสีประมาณนี้นะครับก็ออกสีขาวๆนะครับเหมือนพระสมเด็จหรือนะครับบางองค์ที่ผมเคยเห็นก็จะเป็นสี ออก แดงๆนะครับออกสีแดงๆนี่ประมาณนี้นะครับ สีเหมือนหลวงพ่อปานก็มีนะครับ แล้วก็จะเป็นสีดำก็คือผงใบลาน แล้ว สบู่เลือดก็มี นะครับ ซึ่ง การที่เราจะไปเลือกจำเพาะเจาะจงว่าพระหลวงพ่อท่านมีเฉพาะสีขาวอย่างเดียวนั้นมันก็ตีแคบกันเกินไปนะครับ อย่าลืมนะครับว่าไม่มีใครทันไม่มีใครได้เห็นท่านกดแล้วก็ผสมดินแบบจะๆนะครับมีแต่ออกมาได้เป็นเรื่องเล่า แล้วก็เราเสพแต่ข่าวแล้วก็ในหนังสือที่เขาเนี่ยเหมือนเขาสะกดจิตเราเนี่ยนะครับว่าให้เห็นเป็นสีนี้นะครับสีนี้สีอื่นไม่มีในสารระบบก็ ไม่น่าไว้ใจก็ตีเก๊หรืออาจจะ ไม่เล่นกันนะครับซึ่งอันนั้นก็ถูกนะครับก็ถูกแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา ไป มันเยอะมากนะครับมันเยอะมาก ในเมื่อความต้องการเยอะ ของน้อยมันก็จะแพงนะครับแต่ในทางกลับกันถ้าของมากนะครับของมากความต้องการยังเท่าเดิมของนั้นราคาก็จะถูก หลวงพ่อกวยพิมพ์นี้ก็เช่นกันจึงถูกบังคับให้เป็นแค่มีไม่กี่เนื้อแล้วก็ไม่กี่พิมพ์ที่ เล่นกัน แต่ถ้าเรานะครับเอาไปไว้บูชาไปขึ้นคอนะครับโดยไม่คิดที่จะเอาไปขายไปเก็งกำไรไปเอาไปสร้างโบสถ์สร้างบ้านสร้างโรงงานอันนั้นก็ ผมว่ามีพระรุ่นไหนก็ได้ของหลวงพ่อกวยนะครับเอาขึ้นคอ ขอแค่คุณศรัทธาแค่นั้นแหละครับ ปาฏิหาริย์ก็จะเกิด นะครับ ศรัทธาเท่านั้นนะครับไม่ใช่ไม่ได้อยู่ที่องค์พระนะครับองค์พระก็ส่วนหนึ่งศรัทธาก็ส่วนหนึ่งนะครับเอายกตัวอย่างง่ายๆศรัทธาของเราก็เปรียบเสมือนขั้วบวกนะครับ พุทธคุณของหลวงพ่อก็มีเปรียบเสมือนขั้วลบ นะครับคำอธิษฐานของเราก็คือสายไฟที่ลากที่จะไปจ้ำไปหาจุดตำแหน่งที่เราจะใช้เช่นแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับผมจะเอาไปใช้กับ แบตเตอรี่เอาไปใช้กับ ชาร์จโทรศัพท์ ก็ใช้ได้นะครับพอเราอธิษฐานไปอย่างนั้นก็เหมือนเราจะเอาไปอธิษฐานขอโน่นขอนี่ แต่ว่าเราไม่มีศรัทธาซะแล้วนะครับขั้วลบของเราตัวนี้เนี่ย มันไม่มีไฟก็ไม่เกิด ดังนั้นปาฏิหาริย์จะเกิดก็ต้อง1ศรัทธานะครับ2องค์พระมีการปลุกเสกอย่าง เข้มข้นหรือว่าเป็นพระแท้นะครับผ่านการปลุกเสกจริง นะครับเมื่อองค์ประกอบศรัทธาและพระแท้จริงผสมกันแล้วนะครับ อธิษฐานอะไรก็ได้นะครับทีนี้มันก็เปรียบเสมือนเราจะนำไฟนั้นไปใช้ ให้คิดถึงหลักนี้ไว้ดีๆนะครับไม่ใช่ว่ามีพระแท้นะครับพระที่ท่านปลุกเสกแต่ตัวเองไม่ศรัทธาขายอย่างเดียวนะครับเอามาขายตะพืชนะครับอยากจะได้เงินนะครับ หวังอย่างเดียวคือได้มาแล้วกูจะเอาไปขายเป็นร้อยเป็นแสนเป็นล้าน อันนั้นผมเชื่อว่าหลวงพ่อท่านก็คงจะเสียใจนะครับที่รู้ว่า พระที่ท่านสร้างมาเนี่ย แทนที่ท่านก็อยากจะช่วยลูกศิษย์ท่าน ให้เหมือนกับเป็นไข่ห่านทองคำนะครับก็คืออธิษฐานทุกวันอธิษฐานไปเรื่อยๆเงินก็จะมาเรื่อยๆรายได้ก็จะเข้ามากลับกลายเป็นว่าเราไปฆ่าห่านเพียงเพื่อจะได้ไข่ที่อยู่ในท้องนะครับก็คือขายไปทีเดียวก็หมดเลยนะครับอะไรประมาณนั้นนะเนาะผมเปรียบเทียบเป็นอย่างนั้นนะครับ สีนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสีก็จะประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูตำหนิพิมพ์ทรงกันนะครับ ตำหนิกันนะครับดูหนังสือเนาะนะครับจะได้เห็นกันนะครับเดี๋ยวยังไงก็จะดูองค์จริงกันนะครับผมให้ดูองค์จริงไปด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นพิมพ์ที่ ผมว่าดูง่ายสุดแล้วนะครับในหนังสือเนาะนะครับ โอเคละที่เราเห็นก็คือตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยม นะครับมีกรอบ2กรอบซ้อนกัน กรอบใหญ่คือข้างนอกกรอบใหญ่ไอ้กรอบเล็กก็อยู่ตรงด้านในนี้นูนขึ้นนะครับ นูนขึ้นเห็นไหมครับถ้าดูฝั่งนี้ จะเป็น2 step องค์พระนะครับแต่ผมก็จะนั่งเป็นปางมารวิชัยมือข้างหนึ่งก็วางบนตักนะครับแล้วก็จะมีฐาน แล้วก็ภายในฐานตัวนี้ก็จะมีแท่ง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 นะครับใต้ฐานจะมีเส้นนะครับเป็นเส้นเรียวเรียวเหมือนเสารั้วนะครับผม เหมือนไม้จิ้มฟันนะเนาะแต่ว่า ย่อให้สั้นลงหน่อยก็จะประมาณนะครับเรียงกัน นะครับใต้ฐานก็จะประมาณนี้แล้วก็สันฐานสุดท้ายก็จะเป็นเหมือน สันฐาน ของหลวงพ่อของพระสมเด็จนะครับสมเด็จวัดระฆังเช่นกัน ที่ว่าแหวกม่านนะครับผมก็คืออันนี้ก็คือสัพพรังสีนะครับสัพพรังสี ผมจะเรียกเส้นนี้ก็คือเส้นสัพพรังสีนะครับเส้นรัศมีเนี่ย นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ อะไรเขาเรียกว่าอะไรเป็นเส้นบังคับให้แยกระหว่างตัวองค์พระกับ รัศมีนะครับให้มันมีความชัดเจนจากกัน นะครับ ดังนั้นให้เรามองดูว่าเหมือนกับว่า อุปสรรคต่างๆนะครับอุปสรรค ที่มันมีอยู่ในนี้นะครับก็ถูกแหวกออกมาโดยม่านอันนี้นะครับออกมาก็ตามชื่อเรียก การดูแท้ดูเก๊นะครับมันก็พูดยากเนาะนะครับเราต้องเห็นองค์จริง ผมก็จะอธิบายได้เท่าที่จะอธิบายในภาพนี้นะครับแล้วก็จะให้ดูองค์จริงด้วยนะ เบื้องต้นนะครับดูพิมพ์ทรงก่อน นะครับว่าพิมพ์อะไรเนี่ยอันนี้ก็คือพิมพ์อกใหญ่นะครับอกท่านจะนูนขึ้นอย่างเงี้ยใหญ่นะครับเป็นเหมือนหัวช้างเลยนะครับดูเห็นไหมนะครับ ก็จะมีเส้นสังฆาตินี้ขึ้นมาด้วย ทีนี้ สิ่งที่ดูง่ายที่สุดเลยนะครับผมจะดูอยู่ 2-3 จุด นะครับหนึ่งก็คือดูสัพพรังสีหรือว่าเส้นรัศมีเนี่ย จะต้องคมนะครับต้องคม คมเลยนะครับเป็นเหมือนสันขวานเลยนะครับ ด้านปลายเนี่ยนะครับปลายทั้งสองข้างเนี่ย จะไม่ทื่อนะครับจะไม่ตรงๆนะก็คือจะแหลมเรียวนะครับแหลมเรียว นะครับตรงโคน จะแหลมๆตรงกลางมันก็จะเต็มๆหน่อยตรงปลายๆก็จะเรียวๆ ให้เรานึกถึง ไม้จิ้มฟันนะครับ สองด้านแต่ว่ามันก็ไม้จิ้มฟันมันจะยาวเนาะมันก็ อันนี้มันจะเล็กนะครับก็จะปลายทั้งสองข้างก็จะแหลมๆนะครับจะประมาณนี้ครับคมๆนะครับคมๆไม่ตึงไม่แบบไม่ใช่เส้นแบบใหญ่ๆเสมอกันนะครับเรียวๆนั่นแหละครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับใต้ฐานท่านอันนี้ก็ต้องมี ครบ นะครับ อันนี้2จุดแล้วนะที่ผมดู จุดที่3ก็คือตรงมือท่านเนี่ยนะครับมือกับเท้าเนี่ย เรียวนะครับเรียวแล้วก็เหมือนก้ามปูเลยนะครับตัวนี้ ถ้าดูตัวนี้ก็จะเหมือนวงพระจันทร์เลยนะครับเนี่ยเหมือนจันทร์แรมเหมือนจันทร์ปบุญจิ้นเลยนะครับเนี่ย ตรงนี้ท่านเนี่ยตรงมือท่านเนี่ยตรงนิ้วชี้เนี่ยคมนะครับ แล้ว ความสมบูรณ์นะครับคือเราดูภาพรวมขององค์พระเนี่ยต้องไม่บุดไม่เบี้ยวไม่แบบไม่ คือไม่ขัดตานะครับ เราต้องนึกถึงช่างที่เขาแกะได้สวยขนาดนี้มีหรือเขาจะแกะให้มันขี้เหร่นะครับแบบบิดเบี้ยวไม่มีนะครับ เขาต้องทำให้สวยที่สุด เท่าที่ฝีมือเขาจะทำได้นะครับ อันนี้ก็ให้ดูไว้นะครับเนี่ย ส่วนด้านหลังก็จะมีบางองค์ก็เรียบนะครับด้านหลังเนี่ยตรงโซนนี้นะครับก็จะเรียบ บางองค์ก็จะมีรอยนิ้วมือให้ปรากฏเห็นอยู่ นะครับ ดูองค์ถัดดูรูปต่อไปเนาะเผื่อจะได้เห็นกันนะครับ นี่ครับ องค์นี้เห็นไหมครับเนี่ยเช่นกันเส้นรัศมีจะคม ครับคม อันนี้ก็จะสวยงามสมบูรณ์สมดุลนะครับจะไม่แบบดูประหลาดประหลาดนะครับ ใบหน้าท่านจะต้องชัดหูต้องชัดมืออย่างที่ผมบอกนะครับต้องมีเรียวนะครับปลายเท้าจะต้องเหมือน ผมจะเรียกว่าปลาหลดดีกว่าไหมนะครับปลาหลดเนาะอย่างนั้นนะครับเรียวๆอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นใต้ฐานเขาจะมีเส้นคมๆเช่นกันองค์นี้นะครับ นี่นะครับ สีก็จะที่บอกว่าจะมีสีแดงๆก็มีนะครับแดงก็มีหลายเฉดนะครับเพราะว่ามันก็ ไม่ได้เหมือนกันนะครับผมไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เห็นไหมครับสีจะเป็นอย่างนี้ ออกขาวๆคล้ายๆกับดินเผาตรงนี้ดินเผานะครับ องค์นี้ก็จะสัพพลังสีก็จะชัดนะครับ ดูสัพพลังสี ดูจริงๆมันก็ดูไม่ยากนะครับดูไม่ยากนะครับดูไม่ยาก ให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับอันนี้เราดูกันแล้วเนาะนะครับเส้นสัพพลังสีอะไร โอเคครับทีนี้ เรามาดูองค์จริงกันเนาะนะครับว่าองค์จริงเนี่ย เป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ ขออนุญาตปรับกล้องใหม่นะครับ พอดีมันเตี้ยไปมันก็เลยมองไม่ค่อยชัด โอเคครับ ชัดแล้วมั้งเนี่ยนะ จัดแสงไฟก่อนทำคนเดียวครับมันก็อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ มันมีศัตรูนะครับอันนี้เป็นแบบบ้านๆเลยนะครับ ผมซูมก่อนนะครับโอเคติดมาแล้ว เห็นไหมครับอันนี้องค์จริงนะ สีขององค์จริงอาจจะไม่ได้เข้มแดงขนาดนี้ครับอันนี้มันอยู่ที่แสงนะอยู่ที่แสง พระองค์นี้นะครับแต่ก่อนเนี่ย ผมตอนที่ผมได้มาเนี่ยยังอยู่ในกรอบนะครับกรอบแล้วก็เป็นกรอบโบราณเนาะมีเลนนูนขึ้นมานะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาไปเลี่ยมเงินก็เลยแกะออกมา ก็เลยให้เห็นภาพเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นพระแก่ดินนะครับแก่ทางเนื้อดิน มวลสารก็เห็นตามที่เราเห็นนี่แหละครับปะปาย นะครับ แต่ผมจะให้ดูความชัดนะครับให้ดูความชัด นี่ครับตามที่กล้องผมเท่าที่ผมจะทำได้นะผมใช้มือถือถ่ายนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เอาดูเส้นสัพพรังสีก่อนนะ เห็นไหมครับเส้นสัพพรังสีเนี่ยต้องคมอย่างนี้เลยนะครับคมๆเลยนะครับเห็นไหม นี่นะครับ คือมันไม่ได้ทำกันง่ายๆนะครับอย่างเงี้ย ถ้าถอดแบบนะครับหมดสิทธิ์แน่นอน นะครับหมดสิทธิ์แน่นอน ถ้าทำใหม่แกะใหม่นะครับ ฝีมือไม่ถึงนะครับเพราะว่าช่างคนละคน ถ้าเป็นแม่พิมพ์เก่า นะครับแม่พิมพ์เก่าที่หลงเหลือนะครับอาจจะพิมพ์1พิมพ์2แล้วมาขโมยกดนะครับ ความเก่าของเนื้อหาจะไม่แห้งอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับเอามือมันสั่นแล้วนะครับเวลาเราพูดไปแล้วก็จับด้วยมือมันจะสั่นๆเอาให้ดูกันนะครับ เห็นไหมครับเส้นสัพพรังสีพวกนี้จะชัด ดูนิ้วมือครับดูนิ้วมือนะดูนิ้วมือขององค์พระ เรียวไหมครับคมไหมครับกิ๊บเลยตรงปลายเนี้ย ผมว่าในหนังสือเมื่อกี้นี้ก็ผมว่าองค์นี้เผลอๆจะชัดกว่านะครับ ดูปลายเท้าของท่านครับ เห็นไหมครับปลายเท้านี่เรียวมาถึงนี้เลย เอาดูหู คมนะครับ ดูฐานเส้นขีดตรงใต้ฐาน ติดทุกเส้น นะครับติดทุกเส้น เห็นท่านจะเห็นค่าความสกปรกนะครับพวกขี้ยุงอะไรทั้งที่อยู่ในกรอบนั้นก็น่าจะไม่ต่ำกว่า20แล้วนะครับ ตั้งแต่หลวงพ่อตั้งแต่องค์นี้ยังไม่ดังเท่าไหร่นะครับเท่าที่อยู่ในกรอบนะเท่าที่ดู ถามช่างเขาดูนะครับว่าช่างกรอบรุ่นนี้ประมาณเท่าไหร่เขาประมาณ20กว่าปี วัสดุสมัยนั้น นะครับความคมชัดทุกอย่างนะครับตรงพระเกศของท่านเนี่ยก็จะเป็น เห็นร่องรอยของการเจาะการแกะเลยนะครับดูด้านข้างนะไม่ให้ก็จะเรียวขึ้นเห็นไหมครับ จะเรียวขึ้น ให้ดูกันนะครับ คือข้างหลังก็จะไม่มีอะไรมากดูแต่ข้างหน้าดิถ้าดูข้างหน้าจบก็คือจบแล้วนะครับ คือถ้าคนดูเป็นมันดูแป๊บเดียวก็ใช่แล้วก็จบแล้วครับ แต่ว่าพระองค์นี้ผมก็ไม่ได้ว่าแท้หรือเก๊นะครับให้ดูดุลพินิจของใครของมันนะครับ ใครบอกว่าเก๊ก็เก๊ก็ตามนั้นถ้าใครบอกว่าแท้ก็แท้ก็ตามนั้น นะครับเพราะว่าพระองค์นี้ผมเอามาไว้บูชาผมเองนะครับไม่ได้กล่าวว่าจะว่าให้ เอาไปขายเป็นหลักร้อยหลักล้านหลักแสนนะครับไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเอาไว้ ขึ้นคอ ให้ดูกันนะครับคมนะครับคม ด้านข้างนะครับด้านข้างเนี่ยเรียบนะครับเรียบร้อยมากตรงเป๊ะนะครับแสดงว่าพิมพ์เนี่ย เป็นพิมพ์รุ่นใหม่นะครับเป็นพิมพ์ไม่ใช่พิมพ์แบบ กดเหมือนหลวงปู่สุขอะไรประมาณนั้นนะครับเป็นพิมพ์ทันสมัยแล้วนะครับ เห็นไหมครับคม นี่ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเห็นทรายเสกนะครับทรายเสกปุ๊บวิบวับวิบวับอยู่นี้นะครับแล้วก็มีรอยนิ้วมือของผู้กดเห็นไหมครับ นี่ ทำได้เรียบร้อยเรียบร้อยมากครับพระ ในความคิดผมนะ ในความคิดผม ถ้าพระแท้นะครับถ้าพระแท้ๆเนี่ยท่านจะเรียบร้อยนะครับสะอาด หากพระที่ ทำใหม่เนี่ยก็พยายามจะทำให้เก่าก็จะดูแบบ เคอะเคอะสกปรกนะครับเลอะๆดูยาก แต่ถ้าเป็นพระที่มันดูง่ายๆดูเป็นพระที่ แท้ๆเนี่ยออกจากวัดสังเกตดูครับเหรียญอะไรก็แล้วแต่จะดูง่ายมาก เห็นไหมองค์นี้ก็เช่นกันครับแต่สะอาดไม่ได้เลอะอะไรนะครับอันนี้ก็คือเลอะความเก่าของท่านตามอายุที่ท่านอยู่ในกรอบตั้งนานนะครับ ฝุ่นที่อยู่ตามนี้ก็ร่วงตกลงมาจากที่สูงลงมาที่ต่ำแล้วก็มาสะสมในเซาะร่องตามพวกนี้นะครับ เป็นเรื่องตามธรรมดาตาม กฎอนิจจากฎไตรลักษณ์นะครับ อนิจจังทุกขังอนัตตา ดูนะครับ ก็ให้พิจารณากันนะครับว่า จะแท้หรือจะเก๊ก็แล้วแต่ดุลพินิจแต่อันนี้ผมมาให้ดูกันนะครับว่า อันนี้ในหนังสือเขาเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้องค์จริงเป็นแบบนี้เนื้อหาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเห็นนะครับถ้าเห็นราคาไม่แพงนะครับ หลักพันนะครับหลักร้อยหลักพันก็เก็บไว้เถอะนะครับก็ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงแต่ถ้าหลักหมื่นหลักแสนก็ ต้องมีผู้เชี่ยวชาญ ให้คำแนะนำหน่อยนะครับ พระองค์นี้ผมไม่ได้ไปออกไปเซอร์ครับผมว่ามันไม่จำเป็น นะครับเซอร์ไม่เซอร์ก็ไม่เกี่ยวเพราะว่า ผมมีความเชื่ออย่างเดียวนะครับ พระแท้ต้องมีพุทธคุณ ในเมื่อพิมพ์ถูกต้องผมก็ไปลองจับพลังดูนะครับให้ ทีมงานสมาชิก คนที่เขามีความสามารถในการจับพลัง ถ้าจับพลังแล้วพลังขึ้นนะครับก็แค่นั้นนะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรมาก ใบเซอร์สำหรับผมไม่จำเป็น นะครับผมเชื่อคนที่มี พุทธคุณในมีพลังในการจับพุทธคุณมากกว่า นะครับของคนที่ผมเชื่อถือก็อาจารย์เอนะครับอาจารย์เอพุทธคุณนั้นเก่งที่สุดแล้วนะครับ ผมก็ไปหลายครั้งแล้วหาท่านนะแต่ว่าหลังๆมาก็ไม่ได้ไปนะครับแต่องค์นี้ไม่ให้ท่านจับนะครับองค์นี้นะไม่ได้ให้ท่านจับให้เพื่อนอีก คนหนึ่งน้องเขาก็ มีความสามารถเช่นกันก็จับได้นะครับมีพลังขึ้นอยู่ นะครับ ใบเซอร์ผมก็แค่นั้นแหละครับถ้าเป็นพระเก๊แล้วออกใบเซอร์มันก็ แขวนก้อนดินธรรมดานี่แหละครับแต่ถ้าพระที่ไม่มีใบเซอร์นะ ไม่มีใบเซอร์ไม่มีการรับรองจากองค์กรอะไรนะครับแต่ว่า คนที่เราเชื่อถือเขาอะนะครับเป็นเพื่อนเราเนี่ยเขาจับแล้วมีพลังขึ้นเนี่ย มันก็เท่านั้นแหละครับ โอเคครับดูด้านหลังกันเนาะด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง อย่างที่ผมบอกนะครับว่า พระองค์นี้ก็อายุประมาณ60กว่าปีนะครับ ได้มาปุ๊บก็น่าจะ ไม่กี่ปีก็ใส่กรอบเก็บไว้สภาพสมบูรณ์นะครับก็เลย สังเกตดูกรอบเส้นขอบคมคนนี้ยังขอบคมมากเลยนะครับขอบคมมากเห็นไหมครับยังกิ๊บเลย นะครับ ให้ดูมุมนี้ นะครับ ความโตนะครับความโตก็ เดี๋ยวผมจะวัดดูนะครับ ความโตก็ถ้าใช้ที่วัดก็ประมาณนี้นะครับผม ได้ ความยาวอยู่ประมาณ2เซนติเมตรนะครับก็คือ20มิลลิเมตรแล้วก็30มิลลิเมตร เป็นเซนก็ กว้าง2เซน ยาว2เซนความสูงนะครับ กว้าง2เซนสูง3เซนนะครับความหนา5มิลลิเมตรนะครับความหนาเนี่ยครับเนี่ย เห็นไหมครับ5มิลลิเมตร ก็ประมาณนี้แหละครับ โอเคครับผมก็ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับหลวงพ่อ เงินนะครับหลวงพ่อปานหลวงปู่หลวงพ่อกวยผมก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันจนจบนะครับขอให้หลวงพ่อกวย ขอให้บารมีของหลวงพ่อกวยดลบันดาลให้ท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมจนจบนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ขอบคุณมากสวัสดีครับ